ความลับของคำตอบ คือคำถามต่อไปต่อไปต่อไป
ตอนนี้นะคะต่อกับน้องมาก็ได้รู้แล้วค่ะว่าในการจะเก็บกู้ทุ่นระเบิดได้นั้นนะคะ จะต้องอาศัย สาม ปัจจัยหลักค่ะ คือ หนึ่ง กำลังพล สอง สุนัข และ สาม อุปกรณ์นะคะ แต่กว่าที่ปัจจัยทั้ง สาม อย่างนี้จะออกปฏิบัติภารกิจเสี่ยงตายในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดได้ จะต้องมีการเตรียมตัวฝึกฝนและฝึกซ้อมกันอย่างไรค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าเจ้าหน้าที่จะต้องฝึกทักษะความชำนาญด้านใดบ้างนะคะ แล้วก็สุนัขจะต้องฝึกปฏิภาณไหวพริบอย่างไรนะคะ ถึงได้รู้ว่าในพื้นที่แห่งนั้นมีทุ่นระเบิดหลงเหลืออยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปตามหาคำตอบกันค่ะ คุณสมบัติของเจ้าหน้าที่ที่จะไปเก็บกู้ทุ่นระเบิดในสถานที่จริงๆเนี่ยเขาจะต้องฝึกงานแล้วผ่านคุณสมบัติอะไรบ้างคะ
ส่วนใหญ่แล้วก็จะได้รับการฝึกมาจากกรมการทหารช่างแล้ว เมื่อถูกส่งขึ้นมาที่นี่ ผมก็จะทำการปรับ ให้มาเป็นแนวเดียวกัน
ในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดแบบ ออกปฏิบัติหน้าที่จริงๆเนี่ยค่ะ จะต้องมีอุปกรณ์ มีเครื่องมือ มีชุด มีอะไรบ้างที่จะทำให้ออกไปทำงานได้อะค่ะ
เราจะต้องมีเสื้อเกราะ
เสื้อเกราะ
ป้องกันอันตราย มีหน้ากาก
อย่างหน้ากากนี้ทำจากอะไรคะพี่
ทำจากพลาสติกใสพิเศษครับ
พิเศษ
พิเศษ
พิเศษยังไงคะ
มันสามารถกัน แรงอัดของระเบิดได้ครับ
ถ้าเขาสามารถที่จะกันสะเก็ดระเบิดได้เนี่ยแสดงว่าถ้าหนูเอาขอนไม้อันเนี้ยปาไปที่หน้ากากตรงนี้จะไม่แตกใช่ไหมคะ
ไม่แตกครับ
จริงเหรอคะ
แล้วลองดูก็ได้ครับ
ให้ลองนะคะ
ครับ
พี่วางกับพื้นไหมคะเพราะว่าหนูไม่มั่นใจว่าหนูจะแม่น
คือนี่มาดูนี่คือกลัวต้องใช้นี่ไง
ใช้ได้จริงด้วย
ใช้ได้ๆเสื้อเกราะมีคุณสมบัติอะไรคะ
ของพอดีจริง
การสะเก็ดระเบิด
ค่ะ
ครับกันมาโดนส่วนร่างกาย
เขากันแรงกระแทกได้มากแค่ไหนอะคะ
แรงสะเก็ดนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ เมตรต่อวินาทีครับ
น้ำหนักความหนาหรือผ้าหรือใช้วัสดุอะไรคะ
น้ำหนักก็อยู่อยู่ที่สามกิโลครึ่งครับ
สามกิโลครึ่ง ค่ะ
แล้วก็มีวัสดุเป็นใยเป็นใยวัสดุสังเคราะห์อยู่ข้างใน
จะสังเกตเห็นว่าเสื้อเกราะเนี่ยค่ะจะมีกระเป๋าข้างหน้าเหมือนโดเรมอนเลยค่ะข้างหน้านี่มีอะไร
เอาไว้ใส่มี ชุดปฐมพยาบาลนะครับห้ามเลือดสายยางห้ามเลือด ก็มีแผ่น ป้ายชี้ตำแหน่งวัตถุระเบิดครับ เวลาเราเจอก็วางเป็นเครื่องหมายไว้
ค่ะอ๋อทำสัญลักษณ์ไว้
ก็จะมีครับ ครับครับ
มีเสื้อผ้าอุปกรณ์ป้องกันตัวเรียบร้อยแล้วเนี่ย ต่อไปนี่คือต้องมีอะไรคะ
มีครับมีอุปกรณ์ทำงานครับ
จะสังเกตว่าอุปกรณ์กู้ระเบิดของพวกพี่ๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอุปกรณ์บ้านๆที่หาได้ง่ายๆใกล้ตัวค่ะ เช่นพวกสมอบกที่ทำจากกิ่งไม้ กรรไกรตัดหญ้า เสียม และพวกเหล็กแหลม แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่สะดุดตา นั่นก็คือฝาชีเนี่ยแหละค่ะ พี่เอาฝาชีมาครอบอะไรคะ
ครอบ เขาเรียกว่า ฝาครอบทุ่นระเบิดครับ ฝาครอบทุ่นระเบิด
ไม่ไม่ใช่ฝาชีเหรอคะ
ไม่ใช่ครับ เจอทุ่นระเบิดแล้ว
ค่ะ
ก็จะทำเครื่องหมายอีก คือเอาตัวนี้ไปครอบทุ่นระเบิดไว้
ค่ะ ฝาชีเขามีหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่เพื่อชาติขนาดนี้เลยเหรอคะ
<laughs> ครับ
สำหรับการฝึกพี่บุญประสิทธิ์เล่าว่าขั้นตอนแรกก็ต้องฝึกการค้นหาทุ่นระเบิดก่อน โดยเริ่มจากการกำหนดเขตพื้นที่ในการค้นหา เพื่อให้การค้นหาทุ่นระเบิดค่อยเป็นค่อยไปอย่างละเอียดรอบคอบ แม่นยำในทุกตารางนิ้วกันเลยทีเดียว จากนั้นจะมีการกำจัดวัชพืชบริเวณหน้าดิน เพื่อให้สะดวกในการค้นหา และหลังจากที่พี่ๆฝึกด้วยอุปกรณ์ใกล้ตัวกันไปแล้ว ก็มาถึงการฝึกใช้เจ้าเครื่องนี้ที่ดูพิเศษกว่าอุปกรณ์ชิ้นอื่นๆ
เครื่องที่พี่ถืออยู่นี่เขาเรียกว่าเครื่องอะไรคะ
เป็นเครื่อง ค้นหา ทุ่นระเบิด คือการทำงานของมันมันจะเป็น เป็นทำงานแบบปล่อยคลื่นไฟฟ้าเป็นคลื่นแม่เหล็ก
ค่ะ
อ่อนๆลงไปใน ในพื้นดิน เสร็จแล้วก็ในในทุ่นระเบิดมันจะมีโลหะ
ค่ะ อืม
ผสมอยู่ มันถ้าทุกเจอโลหะตรงไหน
ค่ะ
ก็จะมีเสียงเตือนของเราขึ้นมา
ค่ะ
เราสามารถแยกแยะได้ว่า โลหะตัวนี้เป็นโลหะชนิดไหน
ค่ะ
ลึกเท่าไหร่
หัวใจสำคัญของการปฏิบัติภารกิจตรงนี้นี่มันอยู่ที่อะไรคะ
ค่ะ
อืม
หนึ่งความไม่ประมาท
ค่ะ
สองต้องมีสมาธิกับงานตลอดเวลา
ค่ะ
สาม จำไว้เสมอว่าทุกอย่างที่ที่มันดังขึ้นมาเนี่ยมันเป็นระเบิดได้หมด
นอกจากการฝึกค้นหาทุ่นระเบิดแล้วนะคะ ขั้นตอนการฝึกต่อไปก็คือการต้องเรียนรู้วิธีการเก็บกู้ทุ่นระเบิดขึ้นมาจากใต้ดิน พี่ทหารก็จะลงไปนอน ขุดแงะแซะเอาระเบิดขึ้นมาเพื่อทำลายค่ะ ซึ่งเขาก็จะมีหลักการในการเก็บกู้นะคะว่าต้องแทงเหล็กแหลมเข้าไปอย่างไร ให้รู้ว่ามีระเบิดอยู่ แต่ว่าไม่ให้โดนระเบิดนะคะ หรือว่าจะขุดระเบิดขึ้นมาอย่างไร ไม่ให้มันตูมตามขึ้นมาค่ะ
ชื่อหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดนี่ฟังดูน่ากลัวน่าเกรงขามนะคะ แต่พอ มาเห็นวิธีการทำงานใกล้ๆแล้วพี่ๆเขาจะค่อยๆทำค่อยๆตัด ค่อยๆหา ค่อยๆขุดนะคะ ทำทุกอย่างอย่าง ละเอียดละเมียดละไมมากเลยค่ะ หลังจากได้เห็นการฝึกค้นหาและเก็บกู้ทุ่นระเบิดของเจ้าหน้าที่กันไปแล้ว ต่อไปก็ถึงคิวฝึกของบรรดาชุดสุนัขตรวจค้นและทำลายทุ่นระเบิดกันบ้างค่ะ ไปดูสิคะว่าพวกเขาจะต้องฝึกฝนอะไรบ้าง และจะต้องฝึกหนักสักแค่ไหนค่ะ เมื่อตอนไปดูฝึกคนมาเนี่ยค่ะก็มีเครื่องมือตรวจหาระเบิดอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ทำไมยังต้องใช้สุนัขช่วยตรวจหาวัตถุระเบิดด้วยอะคะ
อา อ่า เครื่องตรวจเนี่ย ถ้า ถ้าตรวจทุกพื้นที่ บางทีเจอโลหะ มันก็จะส่งเสียงดัง
อืม
คือก็ มันก็จะเสียเวลา เสียเวลาช่วงนั้น
ค่ะ ค่ะ
ถ้าใช้สุนัขดมเนี่ย มันจะได้พื้นที่มาก แล้วก็แม่นยำ
อืม
จะเร็วจะ
ค่ะ
จะได้พื้นที่ต่อวันเยอะขึ้น
ทำให้ได้พื้นที่มากขึ้น
ครับ
ค่ะ
สุนัขที่จะมาทำหน้าที่สำคัญระดับชาติอย่างนี้นะคะ ต้องเป็นสายพันธุ์ลาบราดอร์หรือว่าเชฟเฟิร์ดเท่านั้นค่ะ เพราะว่าจะมีประสาทสัมผัสในการดมกลิ่นที่ดี แต่ว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียก็ได้ค่ะ โดยที่พวกมันนะคะจะถูกฝึกฝนและทบทวนทักษะมาเป็นอย่างดีตั้งแต่อายุหนึ่งขวบ แล้วก็จะเกษียณอายุราชการเมื่อมันมีอายุประมาณแปดขวบค่ะ ในแต่ละวันนี้เขาต้องฝึกฝนอะไรบ้างคะ
ก็เช้า อ่า ออกจากกรงมาก็ออกกำลังกาย หมดสั่งเรียกแถว หน้ากระดานแถวเดียว
Action, please. All this aggravation ain't satisfaction in me. A little more bite, a little less.
หลังจากนั้นจะมีการฝึกเชื่อฟังคำสั่ง เพื่อให้สุนัขอยู่ในระเบียบวินัยตามคำสั่งของครูฝึก
ให้สุนัขหมอบตั้ง
สุดท้ายก็เป็นการฝึกค้นหาทุ่นระเบิดให้สุนัขดมหาว่ามีทุ่นระเบิดอยู่ที่ไหน แต่ก่อนจะฝึกในขั้นตอนนี้ได้จะต้องมีการตรวจสอบทิศทางลมด้วยการดึงขนสุนัขขึ้นมาปล่อยตามแรงลม สุนัขจะต้องดมหาระเบิดทวนลมเสมอค่ะ เพื่อให้ได้กลิ่นระเบิดก่อนที่จะเหยียบระเบิดซะเอง สุนัขพวกนี้รู้ได้ยังไงว่าระเบิดอยู่ตรงไหนคะ
อ๋อ สุนัขนี่สามารถจะรู้กลิ่นพวกดินระเบิดได้นะ
อืม ฝึกยังไงคะถึงจะรู้
ก็เริ่มต้นก็จะฝึกให้ดมก่อน เป็นดินระเบิดล้วนๆให้มันดม
ค่ะ
ดมแล้วก็สั่งให้สุนัขนั่ง
อืม
อ่า สุนัขก็จะจำ
ค่ะ
เขาสามารถบอกจุดที่แน่นอนของดินระเบิดได้เลยไหมคะ
ได้เลยครับ คือรัศมีไม่เกิน หนึ่ง เมตรนะครับ
ค่ะ
อืม
ไม่เกิน หนึ่ง เมตรนี่ต้องพบแน่นอน
พอเขาเจอแล้วเราเรารู้ได้ยังไงว่าเขาเจอแล้วเขาจะบอกเจ้าของเขายังไง
อ่าเขาจะมีแสดงอาการ
อ่า
อาจจะนั่งบางตัวอาจจะนั่งบางตัวอาจจะมองเจ้าของ
ค่ะ
มองผู้บังคับ
ตรงนี้นะตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ คือคือความสัมพันธ์ระหว่างสุนัขกับผู้บังคับสุนัขเนี่ยเขาจะมีความสัมพันธ์กันมาก
มันเหมือนคนเหมือนลูกเราอะครับ ถ้าเราสัมผัสมันมากๆนะครับหมามันก็เชื่อฟังเรา
พอเห็นเนี่ยพอเขาเจอระเบิดปุ๊บเนี่ยก็จะโยนของให้
ครับ
ตบรางวัลเหรอ
ตบให้มอบรางวัลฮะคือเขาทำถูกต้องแล้ว
อ่า
เขาหาถูกต้องแล้วที่เขาปฏิบัติเนี่ยถูกต้องแล้วก็ให้รางวัลเขา
แอตตี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นั่งแอตตี้นั่ง
นั่ง
นั่งคอย
ดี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 มาก
ดีมากดีดีมากดีดีมากดีแอตตี้
แอตตี้หาระเบิดยากไหม
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลข
ตี้ไม่ยอม
เขารู้ก็ไม่สามารถพูดได้แค่นั้นเอง
ตอนนี้ฝึกทุกอย่างเตรียมพร้อมหมดแล้วสุนัขก็พร้อมแล้วที่จะออกทำงานเนี่ยเวลาปฏิบัติงานของสุนัขนี่ออกไปทำงานกี่โมงถึงกี่โมง
ช่วงเช้าหกโมงสิบห้านาที
พร้อมกันกับทางคน
อ่าจะพร้อมกันที่นู่น
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ไปรวมกันที่ไหนคะ
อ่าจะไปรอคำชี้แจงที่บก
เห็นฉันเห็นว่ามันกว้างใหญ่ ทำยังไงฉันจึงจะรู้ ใครเขาก็พูดกัน